สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> มาให้ดูพี่คนสวยนะครับแหมแผลสวยจริงๆเลยนะครับ ใครที่อยากทำ FACE-LOCK นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าแผลสามปีเป็นยังไงนะครับ
อืม
อันนี้ผมให้ดูเลยนะครับ
คือมอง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 แบบว่าใช้ตามองอ่ะก็ไม่เห็น
พี่เขา ไม่เห็นนะ
อันนี้คือพี่เขาแบบแค่เอ่อทาแป้งใช่ไหมครับ
ทาแป้ง
ใช่ค่ะ
ทาแป้งเฉย
พี่พี่ทำ FACE-LOCK ตรงไหนไปนะครับ
ก็ตรงนี้ค่ะ
FACE-LOCK ล่างเหรอพี่
ใช่
นี่นะครับ FACE-LOCK ล่างนะครับทำไป สามปี
ประมาณสามปี
โหนี่ตัวจริงนี่สวยมากเลยนะ
ขาวมาก
สวยจริงๆเลยครับเนี่ย แต่ว่าต้องรีบรีบถ่ายครับเขามากับสามีครับ <laughs> หันดูอีกข้างหน่อยพี่อีกข้างอีกข้าง โอ้โห เฮ้ยโหมีเติมผมแดงด้วยแอบแซบนี่นะพี่ สวยเนี่ยอันนี้คือพี่สไตล์ไหนเนี่ยพี่
อะไรคะ
ผมเนี่ย
ไม่รู้สไตล์ไหน
โอ้ยผมสวยมากเลยอันนี้สำหรับใครที่อยากจะทำ FACE-LOCK นะครับ จะให้ดูแผลเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายแผลเลยถ่ายแต่ผม นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่รบกวนเอานิ้วเอานิ้วไล่ไล่แผลดูหน่อยครับ
<laughs> อืมน่าจะแถวๆนี้มั้งค่ะ
นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ
ไม่แน่ใจ
โอ้โห
เพราะไม่มี
นี่คือแผลจางหายไปเลยครับเนี่ย สามปีที่แล้วนะครับพี่เขาได้มาทำ FACE-LOCK นะครับ วันนี้ก็มามาทำอะไรพี่
มาทำตาค่ะ
มาทำตาเพิ่ม
ค่ะ
ทำตาไปนานนะครับ
ห้าวัน
ทำตาไปห้าวัน <laughs> ตกใจจริงปะเนี่ย
ฮะห้าวันเหรอ
ทำตาไปห้าวัน
ห้าวัน
ไหนไหนนี่ตาห้าวันเหรออันนี้พี่ตัดไหมไปยังครับ
ค่ะ ตัดไปเมื่อวันอาทิตย์
เมื่อวันอาทิตย์
ตัดไปอาทิตย์เดี๋ยวพี่หลับตาหน่อยครับ
โอ
โอ้
้
ลืมตาหน่อยครับ อันนี้คือทำตาไปแค่ห้าวันนะครับแล้วทำไมถึงมาทำตาพี่ตอนแรก เพราะว่าผมไม่ได้เอารูปก่อนทำพี่เข้ามาด้วยอยากพี่เล่าเล่าให้ฟังหน่อยก่อนทำประมาณไหน
ก็ อ๋อ ก็จริงๆเป็นคนตาชั้นเดียวค่ะ
เป็นคนตาชั้นเดียว
ก็คือชั้นตามันไม่ไม่ชัดก็เลยก็อยากมาทำชั้นตาให้ชัดขึ้น
อ๋อครับผม
ค่ะ
นี่นะครับใครที่อยากจะทำตานะครับพี่ก็ทำไปห้าวันนี้นี่ผมเพิ่งรู้ว่าทำไปห้าวันนะเห็นบอกว่าทำตาทำตามาไม่รู้ว่าทำไปนานยัง นี่นะครับ อ่าแล้วทำไมถึงไม่เลือกมาทำตาที่นี่ต่อครับผม
ก็คุณหมอที่นี่น่ารักพนักงานที่นี่ก็น่ารักนะคะแล้วก็บริการดีดูแลดีค่ะ
อืม
ค่ะ
หมอบอกบริการดีมากเลย
อืม
มีคนถามว่าอายุเท่าไหร่สวยๆรอยแผลไม่เห็นเลยคุณหมอเย็บเก่งมาก FACE-LOCK อยู่ได้กี่ปี
อืม
FACE-LOCK นี่จริงๆก็อยู่ที่ช่วงอายุคนด้วยนะ
ใช่
แล้วก็การดูแลตัวเองด้วยบางคนไม่ดูแลตัวเองเลยอะไรเงี้ยก็ ก็อาจจะไม่อยู่อยู่ได้ไม่นานแต่บางคนที่ดูแลตัวเอง
แต่แต่ที่เคยเห็นที่เคยที่เคยที่เคย
ออกกำลังกายให้ฟูไปฟูที่เคยเจอ
เป็นสิบ
เป็นสิบนะเป็นสิบปีนะ
เป็นสิบ
คุณหมอเขาว่าอย่างแบบนั้นนะคะเขาไม่รู้
อืม
เขาเพิ่งทำมาสามปี
อขอดูแผลอีกทีหนึ่งคนเข้ามาใหม่ครับอันนี้นะครับผมไม่เห็นแผลเลยนะครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ชี้เป็นไกด์ไกด์ให้ก็คือแผลคือตอน
ช่วงล่าง
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นหน้า
หน้าอ่าหน้าหูนี่
หน้าหูหน้าหูนะคะ
โอ้ผมไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นแผลเลยนะพี่พี่ทำจริงใช่ไหม
ไม่เห็น <laughs>
ไม่แล้วหมออะไรทำให้พี่
เอออุ้ยจำชื่อคุณหมอไม่ได้ <laughs> คุณหมอผู้ชายค่ะใช่ใช่
ตอนนั้น ผู้ชายผู้หญิง คุณหมอผู้ชายทำให้เนาะคนนี้คุณพี่ก็จำชื่อคุณหมอไม่ได้นะครับขอขอดูอีกฝั่งนึงครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ โอ้โห คือจริง ๆ มันก็ ผมนี่คือถ่ายใกล้มากเลยนะ คือมันก็เห็นเป็นขาวๆหน่อยๆนะ
แป้งหรือเปล่า
<laughs> อันนี้นะครับ เป็นเขา
เฮ้ยแต่แต่แต่ ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะไปทำแล้วแบบว่า อยากมาทำแล้วก็สงสัยว่าแผลอยู่ตรงไหนนะครับ ผมหาไม่เจอจริงๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับอ่ะพี่ลองบอกคนอยากทำ FACE-LOCK หน่อย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการทำ FACE-LOCK เนี่ยมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะเอ่อถ้ายิ่งมาทำตอนที่อายุเราไม่เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้แผลเราสวย
อืม
แล้วก็แผลหายเร็วค่ะแล้วก็เราก็จะสวยนานด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปทำตอนอายุเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วนะ
อ่า อายุเท่าไหร่พี่
สี่สิบแปด
โห
โอ้
<laughs> นะคะแต่มันจะทำให้เรารู้สึกเราลดอายุลงมาได้หลายปีอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับก็ อ่า
รู้สึกเลย
รู้สึกก็มีคนทักด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ทักเลย
อ่าสำหรับใคร
อืม
อ่า
ที่มีปัญหากังวลใจประมาณนี้นะครับ
อืม
เรื่อง รอยแผลมันจะน่ากลัวมันจะหายไหมอันนี้เคสนี้
ให้ดูสามปี
สามปีจะจะเลยนะครับผม อ่า ขอบคุณมากครับพี่นี่เราจะไม่รบกวนคุณพี่นานเกรงใจพี่ผู้ชายมาด้วย
ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดี
<laughs> ค่
ครับอ่ะ
ครับ
ะค่ะ
อย่าเพิ่งครับแต่สำหรับคนที่
อ่ะ อยากมาดูเพิ่ม
อยากมาดูเพิ่มก็คือสามารถกดติดตามได้ที่ช่องธีรพรคลินิกนะครับนี่ธีรพรคลินิก
YouTube YouTube
YouTube search ว่าธีรพรคลินิกแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับส่วน เราจะมี เราจะมีเอ่อคลิปที่เคยทำไว้เรื่องรอยแผลก็คือ
อ่า
search ว่าแผลดึงหน้าธีรพร
ครับ
นี่เลื่อนลงมานี่ไงคลิปนี้ครับเป็นรูปนี้
โอ้ อ่าแต่
รวมรอยแผลดึงหน้า FACE-LOCK ก็คือจะ
ว่าการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
ใช่ตั้งแต่ สามวันก่อนตัดไหมแล้วก็ยัน หนึ่งปี
หนึ่งปี แต่นี่สามปีคือเคสนี้
ครับ เคสนี้
สวยจริงๆ
สวยจริงโอเค
โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
เรียบร้อยครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณนะ
โอเคครับขอบคุณ
ครับผม
คะค่ะ
มากครับ
นี่นะครับ การเดินทางก็มาไม่ไกลนะครับ ใครอยากมานะครับ นี่เลยครับ ไอคอนสยามนะครับ มาเที่ยวได้เลยนะครับผม แล้วก็คลินิกวันนี้ก็เปิดบริการปกตินะครับ ส่วนรอยแผลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆใครอยากรู้ ทัก inbox มาครับ add ไลน์ add ไลน์มาได้ครับผม ขอบคุณครับทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ